Auto เริ่ม สวัสดีครับ ผมจารวิฟนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนลง mod ซับภาษาไทยใน Watch Dogs 1 นะครับ ก็นี่ครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ กดปุ่มมาเริ่มนี้นะครับ เข้ามารอสักครู่ครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีลงท้ายคลิปนะครับ นี่ครับ เราก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตั้งค่าอะไรก็เป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับ ก็เป็นมอดของไม่พร้อมแจกนะครับ ก็จะแปลเนื้อเรื่องทั้งหมดครับ แต่พวก AC เอ้ย NPC ธรรมดาพูดสุ่มพูดอะไรกับเราครับ บางครั้งก็จะไม่แปลครับ นี่ครับ <coughs>
Okay, I'm in the lobby of the Merlaut.
นี่ครับก็จะ ซับไทยอย่างนี้เลยครับ
All right, Aiden. Let's do it.
I'm hacking in.
Look at that.
เนี่ยซับ ไทย
Secrets and lies floating in a cloud of data. I just reach out, pluck it from the sky, and it's mine.
It's ours. Stay focused. They got a nasty security system. How much we got?
100 grand in 30 seconds. God bless the rich and famous. We are the modern-day magicians, siphoning bank accounts out of thin air.
เนี่ยก็มันก็ ว่าข้างอย่างนี้เลยครับ
You hear yourself?
เอ้ยซับครับ ก็ขึ้น อย่างนี้ตลอดทั้งเรื่องเลยครับ
What was that?
Hello.
ทั้งเนื้อเรื่องเลยครับ
I think someone else is hacking in. Let's take a peek.
Let's not.
Stick to the plan, Damien.
Siphon the accounts and get out.
Adventure, my boy. Have faith in your mentor. Something triggered that alarm. Let's find it.
Shit. It's scanning the system.
I'm almost there.
I'm shutting down now.
Don't you touch a thing. What the hell is that?
We need to abort.
We are not done. Help me.
Damien, it's over. I'm disconnecting.
Aiden!
ก็เนี่ยครับก็ เว็บที่เราจะมาโหลดนะครับ ของไม่พร้อมแจกครับก็ เลื่อนลงมาเลยครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้เอาไว้ใต้คลิปก็ได้ครับ ก็กดตรงนี้ครับดาวน์โหลดนี่เลย ถ้าเหมือนเขาจะให้เข้าล็อกอินด้วยครับ ใครไม่มีก็สร้างรหัสนะครับแล้วก็ล็อกอิน โหลดให้เสร็จครับโหลดแป๊บเดียวครับนิดเดียว ครับพอเราโหลดเสร็จแล้วก็ เข้าครับ เข้าไปที่ อย่างแรกเข้า Steam ของเราก่อนนะครับ กดคลิกขวาที่ไอคอนเกมครับ แล้วก็จากการครับเปิดหาไฟล์ในเครื่องครับ เราก็จะมีไฟล์ในเครื่องนะครับตอนนี้ เราก็เข้าที่ Data ครับ Data Win 64นี่นะครับ นี่ครับ นะครับ <coughs> เราก็เข้ามาใน mod ของเรานะครับ กดเข้าไปเลย ที่ไฟล์ mod ครับ ก็ก๊อป2อันนี้ครับ แล้วก็เอามาวางในนี้เลยครับ วางทับไปเลยครับส่วนของผมวางไปแล้วผมก็เลยจะไม่ทำให้ดูอีกรอบนะครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูครับฝากกดใจนะครับถ้าเกิดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับ ไปเจอกันใหม่ครับ See you again ครับขอบคุณครับ